โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครว่านี้ดีกว่ารับไปเลยจะเป็นเหรอเฮ้แมรี่ <c oughs> hey, มีอะไรบางอย่างใต้จมูกข,ของเธอมันไม่นะ <c oughs> เต็มตลกเลยนะแต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลยเอาละ่ละเรามาขุดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกันโ <c oughs> อ๊ยขนนกค่ะก็ะต้องหาอย่างอื่นแทนแล้วอะไรไก่เหรอถุงเท้าเหม็นๆเ,เออน่ขยาขี้ขี้แยอะไรกันเนี่ยฉันรู้สึกแย่ โ,โทษทีเจนไม่ได้ตั้นใจนะมาหาต่อทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญเอาใช่แล้วโดวยเหล่านี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยเอาละสมบูรณ์แบบ <Go! S 1> เหรียญช่วยได้เสมอ <it> แมรี่เป็นไงบ้าง hmm. ฉันเหรอใช่แล้วว่าเดี๋ยวนี้เขาต้องว่าอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง สิ่งที่สำคัญคือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วยได้เข้าใจมันยคาร์ทอเรซบฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบนเออนี่ภาพ้านเหรอเนี่ยฉันหยุนน่นี่ยังไม่ชีวิตยอยู่ลืมไหมยังอะไรกันพราว่าเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาเท่ไหนาโอ้ว่วาหวาคนรอนโดนังคืนอ้เวลาหมดแล้วหนูไม่มได้ว่าอะไรเลยอ่ะไม่เป็นไรนะอ๋อฉันมีเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบนแมรี่เล้วงานของเธอละ หนูมีภาพที่สวยมากเจ๋งเลยเบนและเธอดูงนของผมสิฮะอะไร <c oughs> น่่มันแย่มากถามจริง <c oughs> อ๋อแมรนี่เธอเม่งาของฉันไปงั้นเหรอ <c oughs> ขอโทษนะเบนฉันอยากเซ์ฟี่ก,กับต้อนสับเครื่องใหม่นะเดต้องรีบถ่ายรูปแล้วละ่ะ <c oughs> อะไรอ่ะนี่มันอะไรหลอกกัะชัด <c oughs> กล่องหน้าก็ไม่มีอ่ร <c oughs> างวัลใหม่ก็คือบาบี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลยสาวสาวก็ทำอะไรตื่น เดยวคูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาบี้คู่เห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมากเยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลยฉันจะวาดได้คว่างกว่าเล็กกว่าได้ยังไงนะบางทีต้องกินล็กกวนก่อนเนื้อจะนึกออกอะ่ะมันคือมันฝรัง่งฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้แบบนี้สิ่งไปเลยแดนคิดว่างไง่ะ ใช่แล้วมันสวยมากแต่ของฉันต้องดีกว่านี่คือหัวฉันต้องการม,มาฝรั่งมากกว่นี้สีแดงฉันทำชุดสวยๆเป็นไงล่ะแมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมากเฮ้เบนเหมือนสป,ประหลาดมากกว่ามัชตุาบาร์บี้โอ้เ<อ>จง๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเขียนหมากฝรั่งให้มากที่สุดแสดงว่าตุ๊กตาบาร์บี้เล็วแ เอาละเอาพรังแบบนี้น่าจะพอแล้วกันวาดภาพทั้งหมดนะเราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้นและอันต่อไปตรงนี้เอาละยอดม,มากอา๋อบรรดาของฉันหายไปไหนอะอ๋ออะไรกันเนี้ยนักขยันจังแบนนั่นเถอะบรรดาของฉันอยู่ไหนอ๋อบรรดาของฉันมีหมอบพรั่งเต็มไปหมดลเลยโอ้ยนักขยนัน เจนเอามาฝรัองออกจากหน้าก่อนไหมหมดเวลาแล้วพวกเธอทำอะไรบ้างเจนแสดงผลงานให้ฉันดูใช่แล้วค่ะเอยนี่เอเอใช่ทางนี้พงานล่กโลกอีกแล้วเอาดิสไลค์เ็นเลยได้ไรต่อภาพสวยงามมากและของเบนละ่ะเหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลยนั่นรางวัลตกเป็นของคนนั้นก็คือแมรี่เธอคูคก,กับมัน เย่คน <Yeah. S 2> ละตุก๊กตาบ,บาร์บี้งั้นมาลองกันอ,อร่อยจังเลยและคำสุดท้ายครานี่มันดีมากมากมันดีจริงๆอ,อยากกินทั้งสองมือเลยหยุดไม่ได้แล้ว Could <you> เราขอสักชิน้ <Okay. S 1> นได้ไหมมันก็ได้กินสิแต่เหลือให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณเอาละรางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอางแล้วรางวัลของผมล่ะฮะเก็ได้รางวัลเล่นอยู่เวลาเริ่มแล้วเอาละาต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหมใช่มันได้มากเอาละเราวาดโครงร่างจากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่างหัวใจตรงนี้ด้วยทาสีมันออกมาดีมากเลยดูสิสาว,สาวให้คะแนนภาพของฉันหน่อย สวยใช่ไหมไม่มีใครว่าได้ดีกว่าฉันแล้วจะโชว์สกิลให้เธอดูอะไรฉันเสียโชว์ให้เธอดูคุณสั้นๆนะฉันว่าได้ดีกว่าฉันม่ได้ยเ้ยมๆแล้วด้วยจะเสียเวลาระบายสีทำไมจะ้ม่เธอสามารถขดสีเทียนได้ในทีเดียวจากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้และใช้เตอเรนรีบเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียนดูสิมันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะมันง่ายฉันก็คิดอะไรสักอย่างแล้วอ่ะจริงด้วยฉันเป็นน้ำเดือดไอ้ร้อนและสีเทียนฉันจะหักสีเทียนแล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อนจากนั้นมันจะละลายแล้วกลายเป็นสีน้ำดูสิน่ารไปสีได้เร้วกับแมรี่แน่นอนถ้าฉันชอบผลรับของมันมากดูสซสวยงาม อ๋อท่านเกิงอะไรนะแมรี่เธอโอเคไหมอ๋อไม่นะทุกอย่างไม่หมดเลยฉันหมดฝันเห็นพระสุวรรณจาในทุกอย่างทำยังไงดีออกไปแมรี่ระวังด้วยอ๋อไม่นะสีหกตะนาวฉันเลยพังหมดแล้วอะติ๊กต๊อกหมดเวลาเสดงผลงานได้มาตวจกันเลยแมรี่จะเป็นคนแรกโอ้อนี่มันเหมือนงานแอปสแต็กเลยแต่มันใช้ไม่ได้แล้วเจล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำแล้วเบนน่ะโอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกมาอยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยเสร็จเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหรอแล้วฉันต้องทำยังกับมันน่ะไม่เข้าใจเลยแมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอเจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหมสาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันไม่ไอเดียงั้นมันแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลยเอาละว่าตรงนี้ต้ต้ฮะสนุกจังเลยพร้อมแล้วเธอชอบมันไหมฉันตั้งใจม,มากมากแบนเธอทำอะไรลงไปอ่ะขอทำให้พวกเราเป็นปีศาจอ่ะโอ้โทษทีมานี่มาลูกแมวของฉันผู้เอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นลังวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอช่าว,วันนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลยโอ้มายเมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย oh <my> โอ้ยใช่แล้วตังสติกวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานนั่นเหรอมันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหูตัวตัวย,ย,ยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะเยี่ยมมากฉันทำเสร็จแล้ว <laughs> พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย <laughs> ใช่พราเธอเหมือนว่าเธอแม่นม,มาเข้า <laughs> ขาบเรียนสอนวาดแมวนะ่ะสิ ตอนนี้ฉันแสดงมาสเตอร,ร์คลาสให้เธอดูเองขอลองก่อนอ๋อเดี๋ยวจังอยากลองอีกครั้งนะอร่อยมากทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมแม่อร่อยมากๆ <Okay. S 1> เลยอ่ะใช่แล้วเพราะเธอต้องว่ารูปไม่ใช่กินนะตอนนี้ฉันแสดงมาสเตอร์คลาสให้เธอดูเองเพราะตอนนี้มารี่แม่จะมีอะไรให้วารูปแล้วฮ่านี่คือแมงของฉันเองพร้อมแล้วเอาลนะนักเรียนเวลาหมดแล้วคุณรอง,งานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วเงนเหรอยังไม่ได้วาดด้วยนซะ้ำอาละนกเรียนผลงานเป็นวาดอะไรนะโอ้ใช้ไม่ได้เลยผู้เห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลยแล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้างโอ้ว้าวเหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมากเย่ฉ yeah, ันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉันฉันจะเรียกเธอว่าฟลฟฟี เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารัก e มากๆน่ารักจังเลยเจนฉันคิดว่าลูกไมาอยากเป็นของฉันล่ะน่ารักจังเลยดอกค้ามมไม้และส mm ่วนผสมลับของค 2, ุูสองสามยศอยาวิเศร็จก็พร้อมแล้วและคุูจะวาดมันบนกระดานไม่เข้าใจได้ยิ่งขึ้น กินของว่างในตอนที่คนไม่มองฉันลักเยลลี่อืมฉันเห็นอะไรนะโอเคขอบคุณเมสิง้นตอนสุดท้ายพวกเธอจะต้อง <aa> นั่นเสียงอะไรนะสเนคเกอร์มาหาฉันมันคืออะไรโอ้เราถูกจับได้ให้ <No. S 1> อนุญาตให้พวกเธอกิคคนขนมในห้องเรียนเร็วเข้าเอาขนมมนในกล่องนี้เลยคุณ <_ depressed> จะยึดมันไว้แล้วเข้าส,สาวสาอ้ย,อย <rah. S 1> ก็ได้ค่ะตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับสวิชาสินลุปะแบบฝึกหัดของพวกเธอคือการบาดกันโลนี่เวนสเตเดดสีว่าฉันมีอะไรก็สีแล้วไงไม่ใช่ตังหากเระเจ้าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยวันหนึ่งฉันรลางกินเจลลี่แล้วทำกันบ้านไปด้วยกำลังพัดเพลินแล้วก็เผอททำหลอดปนกันแล้วฉันหยิบสีขึ้นมาแทนเจลลี่และเบีบเข้าปากเฉยเลยรสชาติมันแย่มากๆฉันเบ็บเข้าไปแบบนี้แล้วมันทำให้ฉันนึกอะไรออกว่า ฉันสามารถ oh? แอบบอกเจลลี่เข้ามาในห้องเรียนได้จากนั้นฉันรีบบีบเจลลี่เข้าไปในหลอดสีโป๊เปล่าที่นี่ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันขนมเข้าวมันแทนแทนเธอชอบมันไหมล่ะเยี่ยมมากเลยอินซึ่ฉันก็มีบางอย่างเหมือนกันเธอกำลังทำอะไรนะอย่างที่เธอรู้นะจานสีของฉันไม่แต่สีดำเท่านั้นเนื่องจากเป็นสีที่ดีที่สุดในการระบายคังคาที่น่ารักแต่ว่านี้เจ้าตัวแสบทำคุกกี้ของสีสีของฉัน และมันทำให้ฉันนึกอะไรออมฉันเลยใส่อริโอทแทนสีเป็นของว่างระหว่างคาบเรียนอาเข้าใจแล้วน่ามันฉลาดมากเดี๋ยวก่อนคุณได้ยินเสียงแซ๊บกินขนมอีกแล้วเหรอไหนดูสิไม่มีอะไรน่าสงสัยแต่แปลกจังเลยมันก็นแค่สีขาวกำลังวันลุกหวังว่าคุณจะไม่สังเกตนะก็ได้เง้นทำต่อ,อ,เ,อเกิดไปแล้ว แล้วคำตอบคืออะไรนี่เวนสเตอ์เธอชอบเครื่องิเลขของฉันไหมก็ไม่มีอะไรพิเศษฮ่าเราดูดีสิตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะแต่ว่าเป็นยิลลี่อืมเยี่ยมมากเมื่อวานฉันกำลังกินมาร์ชมันแล้วสุดปอดแล้วก็ทำการบ้านคณิตไปด้วยแต่ว่าฉันทำเครื่องคิเลนตกดยไม่ได้ตั้งใจและปุ่มก็ลุดอกหมดเลยฉันเสียใจมากแต่ฉันก็รู้ทันทีว่าแทนด้วยอะไรดี สรมาร์ชเมลโล่มาใส่แต่ยังไม่หมดฉันสะสกินเท่าทรงไปด้วยและเย่ลี่มันดูหลากหลายมากนี่คือคือปเล่นเจ๋งๆที่ฉันสามารถเข้ามาในห้องเรียนได้เพราะฉันเหยวจังเลยยังรับคนฉันอยู่ที่ไหนแม่จ๋าฮะเธอเชื่อแล้วฉันมีเรื่องราวองตัวเองเหมือนกันฉันชอบกินมาร์ชเมลโล่มากๆเฉพาะตอนที่ฉันอ่านไดอารี่ แต่เมื่อวานมีคนทำลายมันด้วยข้อความบอกรักงงๆฉันก่อนมากเอาล้มมันลบข้อความน่าอับอายแบบนี้แต่ก็ลบไม่ได้สักที <Okay. S 1> เพราะว่าฉันอย่ามาร์ชมาล็อกขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจหมายความว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะงั้นฉันจะมาร์ชมาล็อกขึ้นมาแทนสองสามชิ้นมาแทนยังลบได้เข้ามาในห้องเรียนกินให้อร่อยนะใครบอกว่ากินให้อร่อยกันพวกเธอกินขนมเีกแล้วเหรอไม่มีอะไรช่างเถอะ ใจดูข้างข่าวให้ดีๆนะเพราะเธอต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดเ oh. ข้าใจแล้วค่ะ <Hey. S 1> นี่อินิตเธอชอบหนังยางมาืม่วงกวับฉันมมันอร่อยมากเลยนะแต่ oh. คิดว่าง้ฮ่าเจ๋งจัง <Hey. S 1> ฉันแค่จ่ยังเรื่ับรูปข้างข่าวด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพด <c oughs> แค่นั้นเองมันง่ายมาก <c oughs> ฉันแกเอาบางอย่างเข้ามันได้เรียนเหมือนกันนะฉันคิดว่ามันคคอกีตาหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นี่คือไลฟ์แพคอันใหม่ของฉันเก่งมากเลยอินนิต ขอบคุณนะการแอบขนมเข้าม, LIKE มาในวิชาชีวะเป็นเรื่องที่ยากมากฉันเลยนำปากกาด้วยเล็กๆเล็กๆตอนนี้ฉันสามารถสุ่กับมันได้ทุกที่ทุกเวลววาโดยโคงไม่สังเกตเห็นด้วยมันเจ๋งมากนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคนถึงเล่มว่าคัง้าวเพาะเธอเข้าใจไหมอะไรผู้สาบานได้เลยว่าเธอแอบขนมอีกนนแล้วได้เวลาใช้งานบ้านขยายตอนนี้ก็จะปลดเปิมพวกเธอโต๊ะสมุดปากกาทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเองนี่คือโน้ตที่บอกเธอต้องรู้เอ็อย่งนอนสิตื่นติ้งไปปลุกเธอหยุดนอนได้แล้วลองอยาจะูมกดูสิลองเลยอะไรกันนะอ๋อได้เวลาดื่มกาแฟแล้วดีนะฉันติดตัวมาด้วยแค่เสียบลงไปแล้วก็ดื่มสุดยอดโชคดีที่ฉันเกิดไอเดียจริงๆขึ้น,น,นมาเมื่อวานนี้ ใส่กาแฟาลงไปในแก้วเป็นสอสีเหลือแค่ต้องพางตัวด้วยสีเท่านั้นและอย่าลืมหลอดด้วยนะเป็นไงล่ะเวนสเต์บราโวส่วนฉันก็เป็ความรับได้เล็กเหมือนกันนะฉันลันดูหลออที่ต่อมาจากขดโค้งล่าโอ้ว้าวสุดยอดไอเดียเจ๋ง้าง <c oughs> ล,ล,ล,ลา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 ต้อยาอปกตินี่ไหมดูเหมือนปกติก็ลาลาลา ได้เวลาทําการบ้านชาปอดของฉันแล,ล้วผมไม่สาบมาดูกันว่าแผนที่มีอะไรบ้างั้งวันนิดหน่อยด้วยไมวบรรทัดเพื่อการทําการบ้านสูงยิ่งขึ้นจะกินมันฝรั่งทอดไปด้วยเดี๋ยวก่อนนะ <Hello. S 2> นี่มันสุดยอดมากเราสามารถทำมันฝรั่งทอดออกและก็แทนที่เขาไปในนี้ <Yeah. laughs> เอาเข้าห้องเรียนได้ยูฮู hoo. นี่วัสศุกร์ดูนี่สิอะ <laughs> ไรนะเสียงกับรอบเรือยไม่มีมาต่อดีกว่า แล้วเธอมปนขนมไหมฉันแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้อย่าเลยลูกตาเจ๋งกินมันฟังท่อนไหมเสียงดังอะไรกันลลลลไม่มีอะไรสักหน่อยนี่คือกฎหลักของเลขาคณิตจำไว้นะเรนนี่อย่าแหงเลยเจ๋งปะ ว้าวมันคือเยลลี่เหรอโอเคใช่เมื่อวานฉันกำลังตกแต่งเคสอันใหม่และตัดสินใจติดเยลลี่มันด้วยสุดยอดการถ่ายชั่งท้าสุดเกงของฉันไหมล่ะท้าภาพแปของฉันทำมาจากลูกกวาด่าส์ไม่เลวเลยขอบคุณนอร์เวยสเตย์อย่างที่เธอรู้ฉันชอบทุกอย่างที่บรรสายรุ้งบางงานฉันเล่นรู้ว่าฉันลัดสายรุ้งต้องเข้ากับรองเท้าใหม่ของฉันแน่นนอนเดี๋ยวแค่ต้องเอามาติดเท่านั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอนเอาเข้าห้องเรียนได้ด้วยนี่มันสุดยอดไปเลยนสนุกมากด้วยน่าสงสัยนี่ทำอะไรกันนะ<อ>พวกเธอถูกจับได้แล้วใส่เกามาให้หมดเลยขอ,อให้ตายย่าที่สุด<อ>จะไม่มีขนมในชั้นเรียนอีกต่อไปอย่างเส